สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ แบบใหม่ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ โดยริบบิ้นสองสีนะ เป็นสีพาสเทลนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะ นี่นะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ เบอร์สองเป็นสีพาสเทลนะ ใช้อยู่ที่สองสี แล้วก็เทปกาวสองหน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่แปดเส้นนะคะ ที่ความยาว สิบแปดเซนติเมตร ที่ปลายด้านหนึ่งตรง ติดด้วยเทปกาวสองหน้า ในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานแปด จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งแปดเส้นนะ กดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐานแปด เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน แล้วก็สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี้นะคะ เส้นที่สี่สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะในแบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสามเส้นแล้วพาดนะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะ ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา แบบนี้ ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมา แล้วก็สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็กลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับกลับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นขึ้นมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ ค่อยๆทำนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เดี๋ยวลีจะทำช้าๆนะคะ จะได้ทำไปพร้อมๆกันค่ะ แล้วค่อยทำไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้งแปดกลีบแปดเส้นแล้วนะคะ นี่นะคะ มองเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ นี่นะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ แล้วก็เส้นที่สี่ทับด้วยเส้นที่ห้า เส้นที่ห้าทับด้วยเส้นที่หก เส้นที่หกทับด้วยเส้นที่เจ็ด แล้วก็เส้นที่เจ็ดทับด้วยเส้นที่แปด แบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะ ทั้งแปดเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรวบมารวมกันนะ จับหมุนนะคะ ให้เป็นเกสรนะคะ จับหมุนมาอยู่ที่หนึ่งรอบนะคะ นี่นะชนหนึ่งรอบแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านนอกนะคะมาสานก่อนจับริบบิ้นพับเอียงมาในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะนี่นะให้ลอดผ่านมาสามช่องนะคะสามกลีบเลยนะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะ เอาริบบิ้นออกมาเลยนะคะจับริบบิ้นพับเอียงมาในลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะนี่นะคะ ให้ลอดผ่านมาสามช่องนะคะ หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ จับเอาริบบิ้นเอียงมาในลักษณะเดียวกันเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะลอดผ่านมาสามช่อง แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบไปด้วยนะคะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เราสามารถเปิดกลีบนี้ขึ้นมาดูได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะ แล้วค่อยดึงริบบิ้นลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะดูความสวยงามน่ารักเลยนะคะ จับแต่งได้เลย นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี่นะคะ ตัวนี้นะ แปดเส้นนี้นะคะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะ ลอดผ่านสามเส้นมาเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออก ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะคะต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกให้สั้นเสมอกันทั้งแปดคู่แปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยได้เท่ากันแบบนี้ทั้งแปดคู่แปดเส้นแล้วนะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเป็นคู่สานแบบนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ เสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะ เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนะคะ เส้นนี้นะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างฝั่งด้านซ้ายมือ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดคู่แปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ แล้วค่อยดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบหยาดทิพย์ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ